ถ้าให้เลือกระหว่างตาบอด กับต้องตัดขา คุณจะเลือกอะไร <laughs> คุณอาจจะเลือกได้ แต่เธอเลือกไม่ได้ เพราะความจนเลือกให้เธอสูญเสียทั้งสองอย่าง ด้วยโรคเบาหวาน ถึงเธอจะจน แต่ไม่ขอจนมุมกับการให้โอกาสตัวเอง คุณวันนาจังหวัดชัยนาทป่วยด้วยโรคเบาหวานจนเกือบจะต้องตัดขา หลังจากใช้เอนไซม์เจนิฟูดแล้ว ปัจจุบันเธอไม่ต้องตัดขาและแข็งแรง ใช้ชีวิตได้ตามปกติ คุณวันนาเอาชนะโรคเบาหวานได้ หากคุณไม่ปิดโอกาสตัวเอง คุณก็ทำได้